สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัฐธานทองเสริม นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วมทรรัตนโกสินทร์สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นการนำเสนอผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยเพาะช่าง สาขาวิชาหัตถศิลป์ค่ะ ค่ะและที่ที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ ห้องนิทรรศการพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดสถานที่จัดการแสดงนิทรรศการศิลปนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชา หัตถศิลป์วิทยาลัยเพาะช่าง และงานในวันนี้จะออกมาเป็นรูปแบบใดนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คณะศิลปะประจำชาติ และศิลปหัตถกรรม มีหน้าที่จัดการศึกษาและผลิตบุคลากร เพื่ออนุรักษ์ และพัฒนาศิลปกรรม อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย ทั้งยังให้ความรู้ วิธีการ ทุกขั้นตอนในการสร้างสรรค์อย่างละเอียด โดยให้ความสำคัญกับรากเหง้าของศิลปะไทย เมื่อศึกษาจนเข้าใจในกระบวนการแล้ว จึงสามารถนำความรู้มาปฏิบัติจนเกิดทักษะ มีความสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการสืบสานงานศิลปะไทยไว้ให้คงอยู่สืบต่อไป โดยในแต่ละปีการศึกษาก่อนที่นักศึกษาจะสำเร็จการศึกษา จะต้องมีการจัดแสดงผลงาน นิทรรศการศิลปนิพนธ์ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษา ได้มีโอกาสแสดงออกทั้งในด้านความรู้เชิงวิชาการ ทักษะ สุนทรียภาพของตน ให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อการก้าวไปสู่อาชีพด้านศิลปะสืบต่อไป ชื่อผลงาน ตาละวันตัง เทคนิคช่างสิบหมู่ แนวความคิด ข้าพเจ้าเห็นว่าตาลปัตรเป็นเครื่องใช้จำเป็นอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ในการประกอบพิธีกรรม ข้าพเจ้าจึงมีความต้องการสร้างสรรค์ผลงานที่งดงาม มีค่า สมควรแก่การมอบให้เป็นของที่ระลึก เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูข้าพเจ้า ในด้านการศึกษา โดยนำวัสดุจากต้นตาลมาสร้างสรรค์ผลงาน ด้วยเทคนิคช่างสิบหมู่ ชื่อผลงาน ตี่จู้เอี๊ยะ เทคนิคช่างสิบหมู่ แนวความคิด ข้าพเจ้ามีความเคารพต่อศาลตี่จู้เอี๊ยะ และมีความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของข้าพเจ้า ที่สั่งสมมาตั้งแต่ในเยาว์วัย สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดแรงผลักดัน ให้ตัวข้าพเจ้าสร้างสรรค์ศาลตี่จู้เอี๊ยะขึ้นมาใหม่ บนรากฐานเดิม เสมือนครอบครัวของข้าพเจ้าที่เข้ามาอาศัยในประเทศไทย ชื่อผลงาน ซออู้ เทคนิคงานประดับมุก และฉลุโลหะ แนวความคิด เครื่องดนตรีสัญลักษณ์แห่งความเป็นไทย ลวดลายสร้างสรรค์ จากความทรงจำ ผูกพันในสายสัมพันธ์ครอบครัวผลแก้ว ชื่อผลงาน ชาวบ้าน ความศรัทธา และกาลเวลา เทคนิคลายรดน้ำ แนวความคิด ตัวข้าพเจ้าได้มีความทรงจำที่ประทับใจในงานพิธีแห่พระบรมสารีริกธาตุวัดนางชี เป็นประเพณีทางศาสนาพุทธ ข้าพเจ้าได้สังเกตเห็นถึงประเพณีนี้ ในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย จึงอยากนำเสนอเป็นภาพเขียนศิลปะลายรดน้ำ ชื่อผลงาน ฉลองพระบาท เทคนิค ปักผ้า แนวความคิด ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ย่างก้าวไปในแห่งหนใด ที่นั่นจะมีแต่ความเจริญงอกงาม มีความอุดมสมบูรณ์ ชื่อผลงาน บัวสี่เหล่า เทคนิค การปักสื่อผสม แนวความคิด มนุษย์เรามีความแตกต่างกัน ทั้งความคิด สติปัญญา ความสามารถ ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ช้าและเร็วต่างกัน ที่สามารถเปรียบเทียบในความต่างนั้นๆ ดั่งในพระพุทธศาสนาได้จำกัดเหตุผลเหมือนเช่น บัวสี่เหล่า เหมือนดั่งบุคคลทั้งสี่จำพวก ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงได้ตรัสแสดงธรรมโปรดสัตว์โลกไว้ และยังมีผลงานอีกมากมาย อาทิเช่น พระวิรุณปักษ์ ธงตะขาบ ธงสัญลักษณ์ในมอญ ชนไก่ แม่หญิง คีตนารี พระในบ้าน แสงแห่งรัก บูชาครูโนรา ปะโนกมอญ แรงบันดาลใจจากของเล่นลูก ตะลุ่มอุปถาก งานแสดงนิทรรศการศิลปนิพนธ์ รูปรักษ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาหัตถกรรม วิทยาลัยเพาะช่าง เป็นงานที่จะจัดขึ้นในทุกๆปี แต่ในปีหน้าจะตรงกับวันที่เท่าไหร่ และจะจัดแสดงที่ไหนนั้น คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ได้ทางเพจประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของทางมหาวิทยาลัย ได้อีกทางหลากหลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์ http://pr.rmutr.ac.th หรือทางเพจประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ หรือช่องทาง YouTube RMUTR Channel ทาง Instagram PRRMUTR และทาง Twitter @PRRMUTR สำหรับวันนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความเต็มอิ่ม จากความสวยงามของผลงานของนักศึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะวสุนธราภิวัฒน์อธิการบดี รองอธิการบดี หัวหน้าสำนักงานประชาสัมพันธ์ อาจารย์และนักศึกษา และขอขอบคุณสถานที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ